ได้บ่วะ ได้ละมั้งโอ้ยโอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกคน <coughs> จะเห็นได้ว่าช่วงนี้ อ่าอยู่กรุงเทพเนี่ยมี ฝุ่นมลพิษหลายนะซึ่งทรายก็งดออกกิจกรรมนอกบ้านหรือว่ากิจกรรมกลางแจ้งเนาะอ่านั่นแหละแต่ว่ามื้อนี้ก็บ่ฮู้สิคลิปหยังดีก็เลยคิดว่าสิมา เฮ็ดซา อ่าซาแม่นละบ่แม่นซาสาย weed เด้ <laughs> ซานมเย็นเนาะเออซานมเย็นให้ท่านผู้ชมกินเบิ่งว่าเฮ้ยซานมเย็นของของชาไทยกับชาของมาเลเนี่ยมันต่างกันจังไดซึ่งมื้อนี้สิมีสองอันให้เปรียบเทียบฮะระหว่างอันหนึ่งชาชาไทยอันหนึ่งอันที่สองมาแล้วแม่นอ่าชามาเลเนาะ โอเค อ่าจะเห็นได้ว่าไซส์เตรียมซาสองอันไว้เนาะ ระหว่างอันหนึงเป็นซาของมาเล อันหนึงเป็นซาของชาไทยตัวเนี้ยเออจะสังเกตได้ว่าเม็ดซาของมันเนี่ยจะใหญ่ของเม็ดเม็ดชาไทยนะมันจะบ่ได้ละเอียดหลาย จะเป็นเม็ดใหญ่กว่า ส่วนซาของมาเลมันจะเป็นเม็ดน้อยเห็นบ่อ่าเห็นบ่ มันจะละเอียดกว่าตัวนี้ นั่นแหละ เดี๋ยวไซเริ่มเฮ็ดเลยมันเป็นจังได อ่ะเดี๋ยวตอนนี้มันไซส์สิมาเริ่มจากการเฮ็ดชาไทยก่อนเนาะอ่าปริมาณใส่ในมันใส่สองช้อนโต๊ะอ่าสองบวงก็เอิ้นเนาะ สองบวงช้อนโต๊ะ โอเคเห็นบ่ ก็น่าจะประมาณพอดีแหละมั้งประมาณ โอเค อ่าเห็นบ่ สีของซามันจะ บ่เข้มปานใดฮะนะมันจะจางหน่อยนึงเดี๋ยวจะหน่อย ทาเบิ่งของสีอ่าซามาเลเอาเป็นจังได อ่ะอันนี้ซาที่สองแม่นชิมาใส่ของซามาเลสินะ ขนาด ปริมาณก็ใช้เท่ากันเลยอ่าสองช้อนโต๊ะนั่นแหละเห็นบ่น่าจะพอดีจะเห็นเม็ดฟ้ามันเออจะเห็นเม็ดซามันแบบเป็นฝุ่นหลายละเอียดกว่าเม็ดงามกว่า เนาะไปเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย โอเค มา เดี๋ยวมาเบิ่งเห็นบ่ ว้า อ่าตัวซามาเลนี่แมนเมื่อกี้ของชาไทยไซส์ใส่ไปหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรฮะนะหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรแต่ว่าซามาเลนี่แมนไซส์ใส่แค่แปดสิบมิลลิลิตรเท่านั้นเพราะว่า ความหนาแน่นของมันจะหับได้น้อยกว่านะเออเวลาออกน้ำ สีมันจะเข้มกว่ารสชาติมันจะเข้มกว่า มาเห็นหน้าออกมาเห็นบ่ อ่าเห็นบ่ โอเค ว้าว ตอนนี้ก็ได้ชามาเลเป็นที่เรียบร้อย กลิ่นบ่หอมปานใด กลิ่นมันจะบ่หอมปานใดตัวนี้ แต่ว่ามันจะออกเค็มๆหน่อยๆหนึ่งอะนะกลิ่นมัน เห็นบ่ เบิ่งจากสี ต่างกันนะ อ่า สีตัวนี้มันจะเข้มกว่า ตัวนี้จะจางกว่า แต่ชาไทยจะหอมกว่า อืม อ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย โอเค หลังจากที่ว่าชาตัวนี้มันได้ชาไปสองอย่างอะเนาะ เออ ซึ่งก็ต้องมาใส่นมก่อน เพื่อที่จะมันจะเป็น อ่า ชา ชานมเย็นหรือว่าชาหวานนะนะ เออ เดี๋ยวไซส์สิเริ่มใส่แมนขนาด สี่สิบห้า มิลลิลิตร เห็นบ่ ขนาดเห็นบ่ เนี่ย มิล ใส่เท่ากันไปเลยความหวานนะ ปีบไปเห็นบ่ อ่า เนี่ย สี่สิบห้า มิลลิลิตร เราก็ใส่ไปเลย อันนี้มันชามาเลย อ่า มา มาเบิ่งใกล้ๆมา เห็นบ่ อ่า ใส่ไป คนให้เบิด แล้วก็คน นี่เห็นสีได้ว่าแบบ โอ้โห คือเลือดเลยตอนนี้ คือเลือดแปลงขนาดสีเข้มเลย ว้าว มันอาจจะต่างกว่าชาไทยเลยมั้ง เพราะว่าคิดว่าชาไทยมันอาจจะจางกว่านี้ อ่า ได้ละเรียบร้อย ต่อมาก็เป็นคือเก่าเนาะ สี่สิบห้า มิลลิลิตร โอเค อ่ะ ชาไทยเบิ่งกันเลย ว้าว เห็นปะอ๋อ นี่ เจนสีได้เลยว่า เฮ้ย สีมันจางกว่าอีหลีอะ บ่คือชามาเลยแม่นบ่ เพราะว่าคนส่วนหลายเขาก็อาจจะกินแต่ชาไทยหรือว่าชานมเย็นทั่วไปอะที่แบบมันขายตามบ้านเราอะนะ เออ นี่นี่เคยเคยกินชามาเลยบ่เคยบ่เบิ่งไหม แต่ว่าสีจะแตกต่างกัน ตัวหนึงเข้มตัวหนึงจางเนาะ เรียบร้อยละ เดี๋ยวมาซิมกันเลย อ่า ตอนนี้หลังจากที่เรียบร้อยแล้ว ก็เลยมาเริ่มที่เทให้เบิ่งอ่ะว่ามันแตกต่างกันยังไง มา มาเบิ่งกันเลย เห็นปะโอ้โห เห็นปะเบิ่งจากสีก็ต่างกันอีหลีนะ นะ ตอนนี้ได้ทั้งสองอย่างไปเรียบร้อยตอนนี้เห็นปะอ่า อันนึงเป็นชามาเลอันนึงเป็นชาไทย จะเห็นในสีว่ามัน มันแตกต่างกันนะ เห็นปะตัวนี้ของชามาเลมันจะเข้มกว่าน้อยหนึ่งเห็นปะส่วนชาไทยสีจะจางกว่า เนาะ เดี๋ยวมาเริ่มซิมกันก่อน อ่า เริ่มจากชาไทยซะ เนาะ ที่เขากินกันประจำส่วนหลาย บอกเลยฝีมือ Saiy แซ่บไปเลย <laughs> เฮ้ยอันนี้อันแซ่บอยู่เข้าใจไหมมันก็หวาน หวานอะไรกันนุ่ม แซ่บแซ่บ หวานนุ่มตัวนี้ ดูดประยุทธ์เลย มาสายที่สอง เป็นหนึ่งคะแนนลายลงไปก่อน เดี๋ยวจะหน่อยรสชาติที่ต่ำกัน อ่าเห็นป่ะ อืม เอ้ยทางนี้ดีกว่าไป ซ้ำอันนี้ดีกว่าหลาย มันจะแบบว่าทั้งหวานทั้งเค็มในกระทั่งนุ่มมันน้ำกันเลย รสชาติมันจะกลมกล่อมหลายกว่า เออ หักได้ เออแซ่บเลย อืม อือหือ ว้าสุดยอดเลย เดี๋ยวสำหรับผู้ใดคิดว่าชาไทยเออชามาเลหรือว่าชาไทยตัวใดแซ่บกว่ากันคอมเมนต์ไว้ด้านลุ่มเลยอ่าเดี๋ยว Saiy ที่เข้าไปอ่านแล้วก็ตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยเนาะอ่ะจะได้ก็ขอฝากกด subscribe กดแชร์ให้หน่อยด้วยเนาะอ่าส่วนวันนี้ Saiy ก็ ต้องขอขอบใจสถานที่ อ่าเรอมัว cafe เนาะที่ให้การถ่ายทำในครั้งนี้บอกไว้ก่อนเลยขอขอบใจแล้วก็ขอขอบใจพี่จูเจ้าของห้างเนาะนี่เห็นป่ะ อ่าพี่จูบ๊ายบายนี่เจ้าของห้างนั่นแหละแวะมาชิมได้เขาบอก <laughs> อ่ะวันนี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
I got Captain Crunch and magic dust inside my D N A. I don't do massive drugs, don't gas me up. Look, I got, I got, I got, I